เอ็น ยู เอ ศูนย์หนึ่ง ไข่มุก นันทนาสุขประเสริฐ สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์
เอ็น ยู เอ ศูนย์สอง แชมป์จิรพัฒน์ พุ่มพันค้อง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
เอ็น ยู เอ ศูนย์สาม มิม ชนัญชิดา พัฒนาค สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เอ็น ยู เอ ศูนย์สี่ เชียร์ ภูสนะแสนบรรทา สาขาวิชาศิลปศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
เอ็น ยู เอ ศูนย์ห้า เบียร์ รัชพล นพคุณ สาขาเทคโนโลยีการผลิตพืช คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
เอ็น ยู เอ ศูนย์เจ็ด แอม วนิดาโพจักร สาขาอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
เอ็น ยู เอ ศูนย์แปด ออมน้ำฟ้าพลนคร สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เอ็น ยู เอ ศูนย์เก้า ทิว พรเทพ เลิกน้ำผล สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เอ็น ยู เอ หนึ่งศูนย์ ลีโอ เพิ่มพูนน้อยสุ่ม สาขาอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
เอ็น ยู เอ หนึ่งหนึ่ง ไข่มุกพรสิริชูกุล สาขาการจัดการงานวิศวกรรม คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
เอ็น ยู เอ หนึ่งสอง สกาย เอกพงศ์ปิ่นสกุลศรี สาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ
เอ็น ยู เอ หนึ่งสาม อัด ภูดิตเรืองบุญ สาขาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
เอ็น ยู เอ หนึ่งสี่ นิดหน่อย ณัฐกมลเด็ดดวง สาขาวิชารัฐศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
เอ็น ยู เอ หนึ่งห้า พันธ์ อาทิตยาแพ่งสุภา สาขาประวัติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
เอ็น ยู เอ หนึ่งหก ปังปอน นิรชากองแพ สาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ
เอ็น ยู เอ หนึ่งเจ็ด ปัน กิติพรกสิวิทย์ สาขารัฐศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
เอ็น ยู เอ หนึ่งแปด เต่าเต้ย พานุอินพรม สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์
เอ็น ยู เอ หนึ่งเก้า อาอาย พัสราปั้นม่วง สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์
เอ็น ยู เอ สองศูนย์ มิวกิน รัฐพลนาคไทย สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์
เอ็น ยู เอ สองหนึ่ง ชมพู่ วิมลประภาจันทิพย์ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เอ็น ยู เอ สองสอง เนย ทิพวรรณยาและสาขาบัญชี คณะวิทยาการจัดการ
เอ็น ยู เอ สองสาม แซมมี่ ปฏิภาณโกดี สาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ
เอ็น ยู เอ สองสี่ ดรีม จิรพัฒน์เจตกิจ สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์
เอ็น ยู เอ สองห้า สตางแบงค์ สุภวิทย์ศรีใจวงศ์สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียและแอนิเมชัน คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เอ็น ยู เอ สองหก เคน ภานุเดช ฤทธิ์กระจาย สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์
เอ็น ยู เอ สองเจ็ด เอิร์ธ ปนวัฒน์โพอยู่ สาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ
เอ็น ยู เอ สองแปด ดิว จตุพร ดิตมา สาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ